หลายคนพี่น้อง
มาแม่เว้
ไม่มีถ้วยเหรอ
กินน้ำเขาแม่เว้
ถ้วยออกทำไมนี่ ใส่ ตักให้แม่ ก็บอกว่า
เออทำให้แม่
ตักใส่นี่ก็ไปเอาถ้วย
ทำให้ เอาพ่อให้แม่กินเหรอ
ใส่อันนี้ก็ได้แล้วก็ย่างใส่
เจ้าก็ไม่อยากไป
ไม่มีแล้ว
เอาก็สวยมาข่อยนะ
เอาไปอีก เอาไปอีก ครับแล้วเขาไปอีกอย่างว่าถึง
ก็เอาใส่นี่ก็ได้
เอา จัดหมูกระทะ โอ้โห
เสียกิฟครับวันนี้เสียกิฟ
เอ อ เนี่
จ้ะ
ยสุดยอดคือเขาแหละ
หนูแต่หมูหนูไปเอามีดให้แต่ง
จาน ครับ
เอามีดไปให้นะแต่ง
ครับ
มามา
นี่ลูกรัก
โอ้ยพี่น้องกากซ่าอยู่ หลายคนมึง
อันนี้ลูกรัก
พี่ครับ กินหลายคนแซ่บพี่น้อง
อันนี้ก็มีเส้นนะ
ไปเรื่อยพี่น้อง
มีเส้นมาให้ด้วยเลย
มันหลาย
มีด แต่ว่าเขาให้มาเลย
มาเด้อพี่น้องมาอยู่มากินน้ำกัน
เนี่ยใกล้กิน
แซ่บแซ่บ
แต่ว่าอันนี้มันเส้นน้อยกว่านะ
มี
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอามาปาด เอามาปาดแมงกะพรุนด้วย เอาแมงกะพรุนมาปาด
เนี่ย
แมงกะพรุน
มาพี่น้องหมูกระทงหมูกระทะ หมูกระแทะ
ติมสวยมากก็ชอบดูเขาแต่งหน้า
ไป
อร่อยไม่หรอ
บ่ยากดอก
เออพี่น้องนี่ แซ่บกันมีเสียงตู้เย็นหน่อยนึงนะพี่น้อง
ไอ้ผ้าขี้ริ้ว
แม่ชอบ
30 กีบ ที่มันมากับเนื้อวัว
เฮ้ยมัน
เขาเรียกอะไร
มันแน่นจังเอาฉีกไม่ได้
จัดดูเดี๋ยวนี้หมูกระทะ ชมรม คนมักหมูกระทะ
ใช้ก็ว่าบ่ถือลอตเตอรี่เอ้ยบ่ถือ เลข
ถึงเลขกินได้ตัว
เอาบ่ได้เกี่ยวเลยล่ะถือเลขบ่ถือเลขก็กินได้ด้วย
หลายคนพี่น้อง
มาแม่เว้
ไม่ด้วยเหรอ
มากินน้ำเขาแม่เว้
ไม่ออกทำไมนี่ ใส่ ตักให้แม่ ก็บอกว่าอันนี้ต้องตักใส่นี่ก็ไปเอา
เออทำให้แม่ ทำให้ เอาพ่อไม่แม่กินเหรอ
เอาใส่อันนี้ก็ได้แล้วก็ย่างใส่อันนี้
เดี๋ยวผมอยากไป
ก็ไปเอาถ้วยของมันก็ไม่มีแล้ว
เอาไปสวยมาข่อยนะ
อย่าไปอีก อย่าไปอีกครับแล้วเขาไปอีกอย่างมาถึง
มึงเข้าใจไหมว่ามันต้องก็เอาใส่นี่ก็ได้
เอา
หานี่พนางนี่ที่เจ้าข่อยบ่ย่างข่อยย่างบ่
เอาเป็นยัง เออ
บ่ถนัดย่าง
ใส่ด้วย
เจ้าถ้วยมั้ย
อืมเอา
กินก็ไม่อยากเข้าไปอีกหน่อย
สวยไหมข่อยอัน
ทำเหนือ มาเว้ย เสียกิฟวันนี้เสียกิฟ บรรยากาศเลย เจ้าสู่บ้านเฮา บ้านเฮากันคือ
อยู่สู่บ้านเฮาบ่เนาะบ้านเฮามันก็ป่าหลาย
เจ้าบ่ไปกลับบ้านเลยตัว มีมี่มากเหมือนเดิมมีมี่
มันน่านะ
เย็นหน้า
เราก็คือมานางย่างอันหน่อย
อยากได้คอม คนอื่นรู้เหรอ
อ่ะพี่น้องเอ้ย
หมูก็นางปะ เอาผ้าคีริ้ว
เออไปลวกเลย
หัวมือกับมีพี่น้องหลายอย่าง
กินไม่เป็นผ้าคีริ้ว
ใช่ขี้หิว
ผมกินผ้าขี้ริ้วด้วยเหรอ ไม่เอานะผ้าขี้ริ้ว
ก็มันอร่อยนะ
อันนี้เขาฟอกมาแล้วไงมันเลยเป็นสีนี้
นะครับ
ถ้าไม่ชอบมันออกดำๆดำ
ฮะ
ถ้าไม่ฟอกมันจะเป็นสีนี้ออก
อะไรปลาหมึกเลย หากุ้ง
อันแน่เนาะ
อะไร
อืม
นั่ง
ลูกใหญ่
ก้อนก้อนน้ำจิ้มนิดหน่อยก้อน
พริกมันมาครับ
แม่งกับพุ่น
ผมไม่เอาอีกนะ
พี่เบคอน
ตัวอะไรของอร่อยเนี่ยของอร่อย
ไม่คอนไม่คอน โอ้สไลด์
เออนี่ใช่เนี่ยแม่กระพูน
แล้วถ้ามันสุกมันจะเป็นยังไงนะแจ้
อะไร
มัน
อะไร
ก็เป็นสีนั้นแหละ
สุกไม่สุกก็กินเลย
โอ้ยอย่างนั้นแหละ
แม่จ๋า
อ้ามิ่ง
นะครับมี
ถูกไหม
เคลียร์เสร็จลง
แม่งกะมีพี่น้องแม่งกะพูน
มันสุกหรือบ่งอ
สูงแม่งกะพูน
น้ำคือนิ่งแท้
เบิดไอ้ข้าวไอ้เนี่ย
เนี่ย เพราะว่าน้ำมันเป็นนิ่งเขาได้ว่าท่านหาแนวกิน
ใส่เสียงเบิดไป
บัวยังทันเบิดพอดี
ยังเลย
แม่พอแล้วนะหนู คำลงคำลงเลยพี่น้อง จากที่6 โมง
เริ่มหน้าห้อน ไม่ค่อย
เริ่มคำลงคำลง
ทำไม่
บรรยากาศอย่างนี้เลยพี่น้อง
โอ้ไม่มีพี่ ไปกี่ข้าว เสียงอย่าง
เสียงมาสองเออ เสียงยังเสียงมันกับพูด
มันกรอบมันหยาบ
กรอบแล้วเสียงสั่นกรอบแล้ว
มันแซ่บ มันแซ่บ
แทนว่า
ลองมันกับพูดไป ของแซ่บ สายตันก็มี
อืม
นั่ง
นับ
นั่งมาปุ๊บ
พอเขามันสุก
ปุ๊บ มันไหลอ่ะลงมาตรงนี้ ใส่หมูใส่หยังก็มีเต็มอยู่
เอาน้ำแล้วให้มากี่ถุงเลย
สาม
ได้บอกเขาไหมหรือเปล่าได้โทรบอก
เอาเลย
ผูกว่ายังพันได้บอกมันบ้างขายก่อน
ช่วยมันมามีไหม เอาเปล่าเลย
อะไรนี่ไม่เอา
เดี๋ยวจะย่างให้ที่เรา
โอ้ไม่กินเลยจังหรอบ้าเหรอของแม่อยู่นู่นแม่ช่วยเปล่ามาให้ ไม่กินเลยว่ากินหมดแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่ลูกชิ้นเหรอ ไส้หมูเหรอ
ใส่หมู
ใส่หมูก็มี
ยังไม่สุกเลยเพิ่งลงเอง
จริงเหรอ ก็ไปลูกชิ้น
ลูกชิ้นบ้าอะไรยาวขนาดนั้น นี่ไงลูกชิ้น เพิ่งลงเมื่อกี้นี้กินนะ
ไม่ใช่มันสงสัยเขาไอ้ อันนี้สุกมาหน่อยหรือเปล่า
ต้มมาไงเหรอมั้ง
หนวดมึกเนี่ย มึกเกาหลี
ฟันก็หัก
เนี่ยเราลูกชิ้นหมูแข็งเลยว่ะ
เอาเฮ็ดหูหนูไปทางไหนแต่เนี่ยเป็นไดกินบ่
กิน
ปลาหมึกเฮ็ดหูหนู โอ้ยไปทางไหน
ได้อยู่ เย็นแม่
มาใส่ทางนู้นนะทางสี
เอาหนูเอาไปไว้อยู่
บรรยากาศเริ่มค่ำแล้วเนาะ
เนี่ยลูกชิ้นแบบว่า ชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้น
อยู่ที่สวน
ลูกชิ้นยังวะ
นะ
หมูบ้างแม่นบอก
ไปให้ปลา
แม่นปลาหมู
ไม่ใช่หมู
จานต้นในทีว่าป่าบ่ติงมาจานต้น <laughs> ในที่ป่าบ่ออกเลย
อะไรเงี้ย
ต้น ย่างไปงับประตู ย่างไปงับประตูก่อน
ไม่เอา มีเรื่อง
หมอลวกตับฮะ มันตับลวก เปิดกินมันไปเลยอันนี้
มักตับก็บ่มาหลายตับอ่ะ
ก็เจ้าบอกว่ามันบ่แม่นตับเหรอเลย
ก็จังปอดอยู่เว้ย
ก่อนมันจะหนาวกว่านี้
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนปอดเลย
พอเขาเขียนว่าตับนะพูดบอกไม่ใช่ตับ นะก็เลยไม่เอาเอามานี่
มีอย่าง
โอเคพี่น้องค่ำแล้ว เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้ว